สิได้มาเฮ็ดหมกหน่อไม้ใส่หมูครับมื้อนี้ แต่ว่าบ่ได้ห่อใบตองครับ ถ้าใบตองหายากก็หมกใส่หม้อเอาครับมื้อนี้ ใส่กระทะล่ะครับ มื้อนี้ใส่หม้อใส่กระทะล่ะครับ บ่ได้ใส่ใบตอง เดี๋ยวผมเฮ็ดจั่งใดมาเบิ่งไปนำกันครับผม เดี๋ยวจะมาหมกหน่อไม้ครับ นี่ครับหน่อไม้ที่เคี่ยนไว้ เดี๋ยวมาเฮ็ดให้หมูมันหอมก่อนครับ อันดับแรก พริกแห้ง หัวหอมแดง ข่าจักหน่อยครับ กระเทียม ตะไคร้ ลงไปคั่วมันหอมๆ เลยครับ พริกแห้ง หัวหอมแดง กระเทียม ข่า ตะไคร้ ตำเลยแหละครับ ตำมุ่นเข้ากันเลย ให้มันมีกลิ่นหอมๆ จากนั้นก็เอาหมูสามชั้นครับ ที่หั่นเป็นตอนพอดี ขนาดพอดีไว้แหละครับ ลงไปคั่ว เฮ็ดแบบนี้กลิ่นหมู เวลาไปกินหมูตอนที่หมกไปแล้ว ผมว่ามันหอมดีไหมครับ เผื่ออยากเฮ็ดคือกันยังไปเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ ให้มันมีกลิ่นหอมๆ แบบนี้เลย บ่มีใบตองก็ใส่หม้อแหละครับ ตามห้องตามหอพักหาใบตองยากก็ใส่หม้อก็แซ่บคือกันแหละครับ โอ้ กลิ่นหอมโชยขึ้นมาขนาด เดี๋ยวผมจะหยอดน้ำยานางครับ ลงไป หยอดลงไปนิดหนึ่งก่อน ให้หมู <coughs> มันสุกก่อนครับผม เดี๋ยวจะเติมด้วยผงปรุงรสนิดนึง ผงปรุงรสลงไป น้ำก็เริ่มร้อนแล้วล่ะครับ อันนี้คนหมูให้มันสุกแล้วครับ ถ้าผมห่อใส่ใบตองแบบบ้านๆ นี่ ผมบ่ใส่ข่าเด้ครับ ผมบ่ใส่ข่า บ่ใส่ใบมะกรูด แต่ว่ามื้อนี้หมกหม้อ สูตรนี้ก็แซ่บคือกันครับผม ใส่ข่านำ ใส่ข่ากับใบมะกรูด ผู้ใดอยากเพิ่มกะทินำก็ได้ครับ แล้วแต่มักครับ เพราะรสชาติคนมักบ่คือกันครับผม บางคนก็ใส่กะทินำก็บ่มีผิดมีถูกหรอกครับ มันก็แซ่บไผแซ่บมัน มักไผมักมันครับผม อันนี้ผมเฮ็ดแบบนี้ผมก็ว่ามันแซ่บครับ ท่านผู้ชมไปเฮ็ดลองเบิ่ง คันบ่แซ่บก็อย่าว่ากันเด้อครับ ผมแค่อยากนำเสนอวิธีที่ผมเฮ็ดซื่อๆ เดี๋ยวมาทำหมูให้มันสุกก่อนครับผม หน่อไม้ผมต้มสุกแล้วเด้ครับ ผมเคี่ยน เขาเอิ้น คนอีสานมันเอิ้นเคี่ยนเนาะ คือเฮ็ดให้มันเป็นชิ้นน้อยๆ แหมครับ จากที่เป็นหน่อแหม นี่ผมเผาฮอดไฟมาแล้วครับ เผาไฟแล้วมาแกะออกแล้วเอาส้อมขูดให้มันเป็นชิ้นยาวๆ น้อยๆ แบบนี้แหละ ยังมาปรุงเครื่องมันยังสิเข้ากันง่าย หน่อไม้ซึ่งผมก็เอามาต้มน้ำยะนางอีกรอบทำให้มันสุก เดี๋ยวหมูก็สุกแล้วครับ เดี๋ยวผมจะเอาหน่อไม้ลงไปเลยเด้อบัด ข้าวเบียร์ ผมจะมีข้าวเบียร์ครับ แต่ว่าข้าวเบียร์ใส่ทีหลัง หลังจากที่หมูมันสุกเด้อครับ เพราะว่าถ้าใส่ไปก่อนผมว่าหมูมันสุกยากแหม เพราะว่าน้ำมันสิแห้ง มันสิเหนียวข้น ข้าวเบียร์มันจะดูดน้ำ มันเฮ็ดให้หมูสุกยาก เพราะฉะนั้นแล้วต้องเฮ็ดให้หมูมันสุกก่อนแบบผมครับ ค่อยไปลองเบิ่งครับ เดี๋ยวละลายข้าวเบียร์ไว้พร้อมแล้วครับ คันบ่ละลายเอาลงเป็นก้อนมันก็สิติดก้นหม้อครับ มันต้องละลายก่อน แล้วก็เติมเพิ่มน้ำยะนางลงไปอีกเลยครับ หมูก็สุกแล้ว บ่ได้เติมหลายเด้อครับ หมกหม้อให้มันเป็นอุจุ บ่ได้แกงครับ เป็นหมกหม้อแหมครับ ต้องเฮ็ดเป็นน้ำมันอุจุจักหน่อย อย่าใส่น้ำหลายเด้อ ใส่หลายมันก็สิเป็นแกงหน่อไม้ใส่หมูเท่านั้นแหล้ว แม่นบ่ครับ ผมจะละลายข้าวเบียร์ก่อน เพราะว่าหน่อไม้มันสุกแล้วครับ ใส่ทีหลังก็ได้หน่อไม้ ว่าแต่หมูมันสุก ทีนี้ก็เอาหน่อไม้ลงไปเลยครับ คนให้มันเข้ากันแล้วครับ บัดนี้สิได้มาปรุงเครื่องพร้อม โอ้ หอมห่วยๆ อยู่ครับ ปรุงเครื่องกันเลยครับทีนี้ ผงนัวครับ นัวลงไป ปลาครับผม ปลาลงไป ก็จะมีน้ำปลาร้าครับ น้ำปลาร้าลงไปด้วย เครื่องปรุงก็จะมีประมาณนี้ครับผม คนให้มันเข้ากันครับ หมกหน่อไม้ครับ ใส่หมูสามชั้น แต่เป็นแบบหมกหม้อครับ บัดนี้เติมข้าวเบียร์เลยเด้ครับบัดนี้ พอได้เติมข้าวเบียร์ไปแล้ว น้ำมันสิเหนียวอุยตุยอุจุเลยแหละครับบัดนี้ ข้าวเบียร์ลงไปเลย ข้าวเบียร์ตามด้วยขาดบ่ได้ครับ ผักอีตู่ลงไป ต้นหอมนำจักหน่อยแหละครับ แล้วก็ใบมะกรูดครับ ฉีกลงไปเลย แล้วก็ลูกโดด มีส่ำนี้ครับ สิพร้อมไปเสิร์ฟแล้วล่ะครับบัดนี้ ผักสุกจักหน่อยก็ไปเสิร์ฟเลยเด้ครับบัดนี้ นี่ใส่ข้าวเบียร์เข้าไป น้ำมันสิเริ่มเหนียวแล้วเด้ครับบัดนี้ มาเด้อครับ มาเด้อครับ มากินนำกันเด้อ ค่อยไปลองเฮ็ดเบิ่งครับ แต่ว่าบางท่านหมู่เพิ่นอาจสิเฮ็ดคือกัน หรือว่าบางท่านอาจสิบ่ทันเฮ็ดคือกัน ค่อยไปลองเบิ่งครับ ผมก็ว่ามันแซ่บดีอยู่เด้ ข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ เนาะ คุยโลดบัดนี้ โอ้ หอมห่วยๆ ล่ะครับ สำหรับผู้ใดที่หาใบตองบ่ได้ครับ ใส่หม้อใส่กระทะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับผม สำหรับหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้น แห้งๆ ข้นๆ อุจุแบบนี้แหละครับ หมกหน่อไม้ เพื่อให้มันได้รสชาติที่ต้องการ เดี๋ยวชิมก่อน หอมครับ แต่ว่าความนัวผมขอเติมน้ำปลาก่อนครับ เพราะว่าผมกินไปทางเค็ม พร้อมเสิร์ฟเลยแหละครับบัดนี้ มาเด้อครับ มาเด้อ หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นครับมื้อนี้ มาแซ่บๆ นำกันครับ เอาไปเสิร์ฟก่อนครับ ทีนี้ข้าวเหนียว ช่วงนี้ข้าวใหม่ครับ ช่วงนี้ข้าวใหม่หอมๆ โอ้ย คุยคำใหญ่ๆ ผมก็ว่าสุดยอด แซ่บอยู่เด้ครับ มามามาครับบัดนี้ แซ่บๆ นำกันครับผม